S O S Special.
มาพูดถึงชาร์ตกันดีกว่านะฮะก็วันนี้เรามีชาร์ตกันมาให้ทบทวนเลยครับ
ครับผม ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เราก็มีชาร์ตนะครับในส่วนของ SOS Radio Top ยี่สิบ
ใช่ ใช่ครับ
ยี่สิบ อันดับครับ ก็จะมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาขึ้นกันมาในทุกสัปดาห์ในทุกเดือน
เอา ครับผม
นะครับ New Entry ก็จะเป็น สาม อันดับสุดท้ายคือ สิบแปดถึงยี่สิบ
ใช่ yeah
นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเรื่อยๆขึ้นไปอ่ะสิบเจ็ด จนถึง Top สิบ Top สิบ จนถึง Top ห้า
ครับใช่
Top ห้าจนถึง Champ of the Week
อ๋อ
นะฮะก็เดี๋ยวจะให้น้องนนท์เป็นคนบอกให้ชาวสยามสแควร์รวมถึงแฟนคลับได้ฟังนะอาจจะมีเพลงของน้องนนท์อยู่ด้วย
ครับ เอาละครับ แน่สาธุครับ
นะครับ
สาธุ
อ่ะลองดูครับก็ว่าวันนี้เนี่ยจะมีซิงเกิลไหนที่ถูกใจหรือว่าโดนใจสำหรับคุณผู้ฟังได้
ครับ
ติดตามกันเลยกับ
เชียร์
Super Chart Show
Feel feel นี้แบบประมาณแบบ
ลดบัมหน่อยดิ
รถบัมรถบัมเอาละครับขอต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับเอาละครับเรื่องรถจับจองได้ ยี่สิบบาททุกคัน เอาละครับเดี๋ยวจะเริ่มรอบต่อไปแล้วอ่าเบอร์สี่ขับไม่ค่อยดีพวงมาลัยมีปัญหา
เบอร์สี่ขับไม่ค่อยดี พอแล้ว
พอแล้ว
ทวนชาร์จ
โอเค ครับทวนชาร์ตครับก็สำหรับชาร์ตนะครับ SOS Radio Top ยี่สิบ นะครับชาร์ตก็สำหรับอันดับที่
อ่ะ
ยี่สิบ นะครับเป็น New Entry หรืออะไรนะเขาออกเสียงว่าไงนะ New
New entry
New Entry กับเพลงช้าๆนะครับของพี่แม็กเจนมานะนะครับจากค่าย ไอ แอม นะครับเย้
yeah
วู้และก็สำหรับ สิบเก้า อันดับที่ สิบเก้า นะครับเป็น New Entry เหมือนกันนะครับชื่อเพลงว่าแรกสัมผัสนะครับของวงละอ่องฟองวู้ ครับต่อไปครับอันดับที่ สิบแปด นะครับให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอจากพี่คชาโลบัตเย้
โอเคหยุดตรงนี้ก่อน
<laughs> หยุดก่อนใช่ไหม
ห้าวิไปแล้วสาม
ฮาวิปเอาเร็วไปเหรอ
โอเคประมาณนี้แหละ
โอเคประมาณนี้นะ ขอโทษด้วยนะครับยังใหม่ครับ
แต่ว่าคือ เราหยุดคุยกันนิดนึง
อ๋อโอเคครับ
นะครับว่าเพลงนี้มีที่ไปที่มายังไง
อ๋อครับ
นะครับก็ผ่านไปสามอันดับนะครับก็อันดับที่ยี่สิบนะครับก็เพลงที่เราเปิดไปแล้วใน
โอเค ครับผม ใช่
ชั่วโมงแรก
ครับ
นนท์เป็นคนเลือกมาด้วยของพี่แม็กเจนมันนะ
ใช่เป็นคนเลือกด้วยนะครับ ใช่
ช้าๆ
ใช่
เขาก็บอกแล้วช้าๆ
ช้าๆนะครับแต่จังหวะเพลงไม่ช้านะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ
นะครับสิบเก้าก็คือเดี๋ยวผมทวนอีกทีแล้วกันละอองฟองนะครับจาก
ครับผม
Spicy Disc นะครับแรกสัมผัสรักนะฮะ
ใช่ ครับ
อันดับสิบแปดนะครับให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอจากคาชานะฮะ
ยู เธอ ครับ
ก็เป็น New Entry ที่มาแรงมากเลยทีเดียวสามอันดับสามอันดับอ่ะทีนี้มาอันดับที่สิบเจ็ดบ้างครับนนท์ฮะ
ครับสามอันดับ เอาละครับสำหรับอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับจากแรปเปอร์ขั้นพ่อนะครับเมียไม่มีโจอี้บอย วู้ครับก็เพลงนี้คิดว่า ทะยานไปเยอะในหลายๆในหลายๆชาร์ตนะครับก็เมียไม่มีกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ
อ่าอ่า อันดับที่สิบหกครับ
นะ อันดับที่ สิบหก ครับชื่อเพลงว่าลุกซี่ของเนโกะจัม
ดูแล้วทุกคนต้องลุก
แมวกระโดดนะครับเต้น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 
ดูแล้วดูยัง เอ็ม วี
ยังครับ
ไปดูจะได้ลุก
ต้องดูนะครับ ครับผมสำหรับอันดับที่ สิบห้า นะครับ ชื่อเพลงว่านิทานครับจากทหารเสือมัสเกเทียร์
วงนี้เขาก็เจ๋งนะทำเพลงออกมา
ใช่ครับ ทำเพลงออกมาเยอะมากหลายๆเพลง ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากแค่คุณผมชอบมาก
อืมไปงานแต่งทีไรก็ได้ยินเพลงเนี้ย
ใช่ ขอสัญญาใช่ไหมฮะเพลงนี้เพราะมากประมาณนี้ครับ
อ่าประมาณนี้โอ้โหอุตส่าห์ปิดอุตส่าห์ปิดเลยนะเนี่ย
ระดับเป็นว่าจะรักแฟคุณ
แค่
แค่คุณโอเคครับเอาละครับสำหรับอันดับที่ สิบสาม ชื่อเพลงว่ายังจากพี่พี่ลิปตา วงน้องวงนี้ก็จากชื่อนะครับ คิดว่าน่าจะห่างหายไปแล้วนะครับเพราะลิปตาไปพอสมควร ห่างไหม ไม่ห่าง ขออภัยแทนธนนท์ด้วยนะครับ ก็สำหรับอันดับที่ สิบสอง
ครับ
ชื่อเพลงว่าความเจ็บยังคงหายใจนะครับ ของพี่อ๊อฟปองศักดิ์
ใช่แล้ว
ใช่
ก็เรื่องราวของซิงเกิลนี้เนี่ย
เจ็บปวด
มันอยู่ที่ เอ็ม วี
ใช่
หลายคนได้ดู เอ็ม วี นี้แล้วรู้สึกแบบ โหมัน
ผมได้ดูพี่อ๊อฟร้องด้วยนะ
มันมันมีจริงไหมชีวิตจริงแบบนี้นะหลายคนก็คิดตามนะฮะ
ให้ตายเถอะความเจ็บยังคงหายใจใช่
อ่ะมาถึงอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ
อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ กับเพลงชื่อว่ากระทันหันจาก Low Fat featuring กับฟิล์มบงกฎและก็รุจสุภรุตครับ
มาถึงท็อป สิบ
เย้ เข้าสู่ top สิบ แล้วนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบลึกแล้วสำหรับ สิบ ผู้ท้าชิงสุดท้ายนะครับ
อ่า ครับ
ก็มาถึงเพลงอันดับ สิบ นะครับ ภูมิแพ้กรุงเทพจากพี่ป้านครินทร์ featuring กับตั๊กแตนชลดา เย้
สักท่อนไหมเพลงนี้
ตั้งแต่มาเจอเธอก็สุขใจเหลือเกิน แหม ให้ตายเถอะ
พี่จ้า
ผมน่าจะเป็นนักดำน้ำทีมชาติ
อ่ะเอาใหม่
ผม
เอาแบบเสียงพี่ป้าง
น้อยแต่มาเจอเธอนั้นก็สุขใจเหลือเกิน อ่าได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้
อ่า
รู้ละ
เฮ้ยผมไม่เคยลองทำเลยอะ
ผมรู้แล้วผมจะกระตุ้นคุณยังไง
โอเค
อยู่ถึงสองทุ่มขอร้อง
ครับ <laughs> อยู่
แก้มือหน่อย
ครับ
ครับผมเก้า
ก็ อันดับ สิบ นะครับ ขึ้นอันดับมาจากอันดับที่ สิบสอง นะครับ อยู่ใน week นี้มา
อ่า
สี่ อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปอันดับเก้า
ครับผม อันดับที่เก้านะครับ
นะครับไต่อันดับมาจาก สิบสี่ นะครับ ชื่อเพลงว่าอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมจาก Former นะครับ
เขามีท่าเต้นด้วยเพลงนี้
ครับ
เต้นได้เปล่า
อะไรนะ แล้วเขาเต้นไงแล้วนะที่สองคนเซ็กซี่นะ
กล้องไหนกล้องไหน
กล้องไหนอ่ะ
จัดหน่อย
เขาเต้นไงอ่ะ
อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนนึงมา
อันนี้มันใช่เหรอ ใช่ไหม
มันไม่ใช่แต่
ไม่ใช่เหรอฮะ
ผมว่าคุณเจ๋งมากที่ลุกขึ้นเต้น
ใช่ อันนี้ผมเอามาจาก
แค่ไม่ใช่เต้นไว้ก่อนไง
ต่อไปนะครับเป็นอันดับ แปด นะครับ แต่อันดับมาจากอันดับที่ สิบสาม นะครับ อยู่ใน week นี้มา สาม week แล้วนะครับ ชื่อเพลงว่า
อ่า
Best Song Ever จาก One Direction นะครับ จริงๆแล้วหน้าตาผมเนี่ยเหมาะจะอยู่กับบอยแบนด์กลุ่มนี้มาก
คืออยู่ในวงได้ว่างั้น
ๆ เหมาะจะเป็นคนเก็บสายไฟในวงนี้ใช่
อ๋อ
ครับต่อเนื่องกันครับ
อันดับไหนแล้วเนี่ยอันดับไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้อันดับ เจ็ด ครับ
อันดับเจ็ดนี่มันยังไงใคร
โอ้โห
ใคร
นี่ไงพระเจ้าให้ตายเถอะ
ใคร ใคร
เอาละครับ เพลงต่อไปนะครับ อันดับ เจ็ด นะครับ จาก week ที่แล้วก็อันดับ เจ็ด นะครับ อยู่ใน week นี้มา สิบเจ็ด อาทิตย์ อยู่ในชาร์ตนะครับ มา สิบเจ็ด อาทิตย์นะครับ กับเพลงไม่สนิทจากณเดชน์คุกิมิยะ ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ กับเพลงไม่สนิทจากนนทนนท์ อ่ะอ่ะเย่
ย้ำอีกทีหนึ่งครับอยู่มานานแค่ไหนฮะ
ย้ำโอ้โหอย่าย้ำเลยครับมันเป็นช่วงอายุที่ยาวนานพอสมควรนะครับ เพลงไม่สนิทนะครับอยู่ในชาร์ตนี้มาสิบเจ็ดอาทิตย์ครับทุกท่านครับ
เท่าอายุเลย
ใช่เอ้ยเออใช่เท่าอายุ
ถูกป่ะเท่าอายุนนท์เลย
ขอโทษครับเวลาผมดูอายุตัวเองผมมักดูตามสภาพหน้าผมก็เลยนึกว่าอยู่ประมาณเก้าอาทิตย์อย่างเงี้ย
เขาจะบอกเก้าขวบเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่หายใช่ไหม ไม่หาย สิบเจ็ดอาทิตย์เท่าอายุผมเลยนะครับเรียกได้ว่าอยู่เหนียวอยู่อยู่เหนียวหยุบเอ้ยอยู่เหนียวหนึบเหนียวแน่นมากนะครับจริงๆแล้วภูมิใจนะ
เหนียวแน่นเหนียวแน่นเหนียวแน่น โอ้ภูมิใจดิ
ภูมิใจเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำงานออกมานะครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งเป็นเกียรติทุกครั้งที่ได้เห็นผลงานเดินทางไกลออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เห็นเขาอยู่ดีมีสุขนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับเป็นสุขมากๆอยู่ในชาร์ตด้วย
ก็ขอให้คุณได้ไปรายงานชาร์ตที่มันมีเพลงของคุณอยู่แบบนี้เรื่อยๆแล้วกัน
ครับ สาธุขอบคุณมากครับขอบคุณครับดีเจพีครับ
ในทุกที่นะครับผมเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ
อันดับที่เจ็ดก็คือน้องนนท์ธนนท์กับไม่สนิทนะครับ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยมาถึงอันดับที่หกแล้วครับผม
เอาละครับใกล้เข้ามาสู่ top ห้าใช่ไหม
อ่า top five top five ใกล้ละ
ตอนนี้ครับ อันดับหกครับไต่ขึ้นมาจากอันดับเก้านะครับอยู่ใน week นี้มาสี่อาทิตย์แล้วนะครับ
อ่า
Made in the ยู เอส เอ จาก Demi Lovato หรือเปล่าฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่เดมี่โลวาโต้นะครับจาก
Demi Lovato
Universal Music นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงสากลที่อยู่ในชาร์ตของเรานะครับก็มีเพลงสากลเข้ามา
Universal Music yeah ครับ
หนึ่ง สอง สาม ซิงเกิล
ใช่ครับ
นะครับส่วนมากก็จะเป็นศิลปินที่ ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามานะครับบางเดือนก็จะเป็นแบบ
ใช่ครับ
แดนๆหน่อย
แดนแดน
บางเดือนก็จะแบบชิลๆก็มี
ใช่มันอยู่มันอยู่ที่มันอยู่ที่ยุคสมัยนะครับแล้วก็กระแสด้วย
นะครับ อ่ะมาถึงอันดับที่ห้าดีกว่าเลขสวยมากเลยทุกอย่างเลย
ครับผม โอ้ห้าทุกอย่างนะครับเพลงนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับอยู่อันดับห้านะครับแล้วก็อาทิตย์นี้ยังอยู่อันดับห้าอยู่ในชาร์ตมาห้าอาทิตย์แล้วนะครับกับเพลงเพดานจากซีสเคปครับจากค่าย
จี ที เอช
เย้ ได้นะครับซีสเคปนะครับใช่
ห้าห้าห้า นะครับ
สำหรับอันดับสี่เพลงนี้เพลงนี้ลดลงมานะครับจากอันดับสามนะครับอยู่ใน week นี้เอ้ยอยู่ในชาร์ตมาแปดอาทิตย์แล้วนะครับกับ Rock and Roll จาก
ครับ
Avril อะไรอ่ะโอ้
Avril Lavigne
Avril Lavigne
Sony Music
เย้
นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่หลายคนชอบไง
ใช่ Avril เป็นผู้หญิงเท่คนหนึ่งนะ
ชาวสยามแบบ ป๊อปป๊อปอะไรเงี้ย
เฟี้ยวฟ้าว
ชอบฟังนะครับก็
ใช่
อยู่มานานเหมือนกันได้ข่าวแปดสัปดาห์นะครับในส่วนของ Avril Lavigne ครับ
ใช่ครับ อยู่มานาน มาก
Rock and Roll นั่นเองครับ
ใช่ครับ
อันดับสามนะครับเอ่อ Top ทรี
อันดับสามครับร่วงลงมาจากอันดับสองนะครับอยู่ในชาร์ตมาเจ็ดอาทิตย์กับ Roar
Katy Perry
ครับ
นะครับก็จาก Universal Music เช่นเดียวกันนะครับ
เย้ ชาร์ตต่อไปนะครับท่านพี่น้องครับ
โอเคอันดับที่สองนะครับ
เพลงนี้ก็ไต่ขึ้นมาจากอันดับสี่นะครับอยู่ที่อันดับสองนะครับตอนนี้อยู่ในชาร์ตนี้มาสี่อาทิตย์แล้วนะครับกับเพลงจะรักให้รีบจองจากพี่ตั้มราวุธ
ใช่แล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีแฟนคลับใน
ใช่
ในสยามสแควร์
ใช่มี
เยอะไม่แพ้ศิลปินท่านอื่นเลยทีเดียว
เขาเป็นผู้ชายที่ friendly มากนะ และแล้วนะครับพี่น้องครับก็มาถึงอันดับหนึ่งแล้วนะครับ
อันดับที่หนึ่งหนุ่มคนนี้นี่ต้องบอกว่า แฟนคลับเขานี่คือแบบ
ให้ตายเถอะ เหนียวแน่นมากนะครับไปที่ไหนป้ายไฟแทบจะกระแทกหน้าอยู่แล้วนะครับเยอะมากๆไปเจอกันที่ไหนนะครับ
สุดๆจริงๆ
ก็กับเพลงนี้ครับโดยไม่มีเธออันดับหนึ่งนะครับจากพี่ต้นธนสิทธิ์นะครับจาก True Fantasia
ใช่แล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่
ครับ
ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วก็อยู่คงที่จริงๆแล้วคือเขาอันดับที่หนึ่งมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ใช่แล้วก็
แล้วก็อยู่ได้มาหกวีค
หกวีคเองนะครับไต่ขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งพอสมควรนะครับ
อยู่ในชาร์ต
ใช่
แข็งแกร่งนะ
แข็งแกร่งครับแต่ยังแต่ยังไม่เหนียวเท่าไม่สนิทนะอยู่มาสิบเจ็ดวีคนะครับเหนียวหนึบมาก
อ่า คิดว่าจะอยู่ถึงนานแค่ไหน
เอา เอาจริงๆเหรอครับ
มั่นใจในแฟนคลับไหม
จริงๆมั่นใจไหม
แฟนคลับเราก็เจ๋งพอ
สามารถฟังได้เรื่อยๆครับผมไม่บังคับนะครับแต่ว่าอยากให้บอกรู้ไว้เลยว่าถ้ายิ่งขอมาผมยิ่ง love แล้วก็จะยิ่งพัฒนางานให้ดีต่อไปครับจุ๊บๆ
รอ
ให้ตายเถอะ
ชั่วโมงรอชั่วโมงนี้พุ่งตรงอ่ะ
<laughs> เอาละครับสวัสดีครับสมาชิกใหม่ ตอนนี้อยู่กับดีเจนนท์และดีเจพี The Work
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้าน
เย้ ทะเลาะและเปิดแอร์ถ้าอยากได้คน take care ให้เปิดใจ วู้
Yeah
มา
พอแล้ว
เราจะบิ้วไปไหน
กลับมาในช่วงท้ายนะครับในปลายชั่วโมงที่สองแล้วล่ะห้าโมงเย็นกับอีกสี่สิบนาทีนะครับ
ครับผม ว่า ครับผม
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราอยู่กับอ่าดีเจนนท์
ใช่ ครับแล้วก็ดีเจพี
เรายังเหลือ ยังเหลือ part ที่เราต้องทำก็คือการแจกของรางวัล
ใช่ครับ
แล้วก็ให้นนท์เนี่ยร้องเพลงโชว์สดๆเลย
ครับผม
พร้อมไหม
ต้องพร้อมแล้วครับร้องสดเลยฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่าจะเอาเพลงอะไรมาให้กับแฟนคลับแล้วก็คุณผู้ฟังชาวสยามสแควร์ได้ติดตามกัน
ครับก็จริงๆวันนี้เอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมมาครับก็เป็นเพลงที่ความหมายดีๆอีกเพลงหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับแอบรักเพื่อนนะครับลองฟังดูครับกับเพลงไม่สนิทครับ
เออเออ ครับ พร้อมยังครับนนท์
พร้อมแล้วครับ
โอเคพร้อมแล้วไปเลย
ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันเธออย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป ประมาณนี้ครับเย้
เฮ้ยไม่ทันเลย
<laughs> เย้เสียงแหบมากวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ
เดี๋ยวมันต้องมีเพลงอะไรที่แบบคึกคักหน่อย
คึกคักหน่อยละฮะดีเจพี่ร้องกับผมไหมเพลงนี้
เพลงอะไรบอกก่อน
เพลงนี้เพลงนี้คิดว่า จริงๆเวลาน้อยแล้วนะวันนี้นะเราไม่ทราบว่า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเปลี่ยนประเด็น
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนประเด็นนะ
อย่าเปลี่ยนประเด็นต้องร้องต้องร้อง
ต้องร้องใช่ไหมเวลาเหลือน้อยแล้วอยากร้องเอาเพลงนี้ก็ได้
ทันเดี๋ยวพี่จัดให้ฮะ
จะบอกเลยว่าอยากอยู่กับทุกท่านนานมากนะครับเลยถามทุกท่านว่าอยู่ต่อเลยได้ไหม
สิบห้านาทีเยอะแยะ
มา
อยู่ต่อเลยได้ไหมเหรอ
ครับอยู่ต่อเลยได้ไหมจากพี่สิงโตนำโชคครับมาร้องกันครับกับ ดี เจ พี
อ่ะโอเคนะครับ
featuring ดี เจ ดี เจ พี โอเค เอาแล้วนะ
อีกหนึ่งซิงเกิลนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผม feat ด้วยนะครับจากน้องนนท์ธนนท์ที่วันนี้จะมาร้องให้เราได้ฟังกัน
โอเค ครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหมจากสิงโตนำโชคครับ
ครับ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉัน
ฉันไป
ไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารัก
อยากได้ยินคำ
แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี Yeah คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี เดี๋ยวเราจะมีหน้าไมค์นะครับในเบรกนี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
อ่าเสี
ะ
ับ
ยงดังฟังชัดคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ พี่เหมียวค่ะ
สวัสดีครับพี่เหมียวสวัสดีครับ
พี่เหมียวพี่เหมียวอยู่กับ
น้องนนท์
ครับ เอาแล้วครับ ดี เจ พี หายไปแล้ว
โอเค
ตอนนี้มี ดี เจ พี และก็ ดี เจ นนท์นะครับ
มนุษย์ล่องหนอีกแล้ว
อ่าสวัสดีครับพี่เหมียวครับ
ไร้ตัวตน
น้อยน้องนนท์เมื่อวานนี้เจอกันที่โลตัสนะ
ครับผม ใช่ครับ
ไปทำอะไรครับที่โลตัส
อ๋อ รามอินทราครับ
อ่าเอาลิงน้อยไปจากลพบุรีไปฝากน้องนนท์ไงคะ
รามอินทรา โอ้ ใช่ ลิงเป็นพวงเลยครับ เอาลิงเป็นพวง ตุ๊กตาลิงเป็นพวงเลยนะครับ
ลิง
ขอบคุณ
อุ้ยน่า
จักจักหรือ
มากนะครับ
รักอ่ะ
เปล่าฮะ ลิงจักจักหรือเปล่าพี่เหมียว
น่ารักจริงๆแอร์ลิงแจ๊กแจ๊กขอบคุณมากครับ
หน้าลิงจ้าจ้าค่ะ
ผมค่อนข้างช็อกมากเลย ลิงเยอะมากครับ ขอบคุณมากครับ
เข้าคำถามเลยแล้วกันครับว่าคุณเหมียวมี
ครับ
ค่ะ
สิทธิ์ที่จะได้รับนะครับในส่วนของโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นทั้งฝาบ้านของน้องนนท์นะฮะ
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็รวมถึงเข็มกลัดนะครับรุ่น Unlimited ผลิตเรื่อยๆไม่มีวันหยุด
ผลิตเรื่อยๆนะครับ
ไม่มีวันหมดนะฮะ
ไม่มีหมดไม่มีใครเอาด้วย
เป็นเข็มกลัดไม่สนิทนะครับคุณเหมียวมีสิทธิ์ได้รับไปแค่ตอบคำถามของน้องนนท์ให้ได้คำถามง่ายๆคงไม่ยาก
ครับผม ครับ
ค่ะ
อ่ะน้องนนท์นะครับมีคำถามถามคุณเหมียวเลยฮะ
ครับผม ครับผมมีคำถามครับ ก็คำถามนี้เพิ่งนึกได้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีพี่เขาช่วยกันตั้งนะครับ อยากจะถามพี่เหมียวนะครับว่า
ครับ
เออเมื่อกี้นะครับได้ฟังไปแล้วนะครับกับชาร์ตของ เอส โอ เอส Radio Top ยี่สิบ
ครับ
นะครับ อยากทราบว่าเพลงไม่สนิทตอนนี้อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ใน
ครับผม
SOS Radio Top Chart ครับ
ได้ฟังหรือเปล่า
อยู่ใน top top chart เอส โอ เอส อันดับเจ็ดแต่ถ้าอยู่ในใจเนี่ยอันดับหนึ่งตลอดเลยค่ะ
โอ้
มีสองอันไหมครับเข็มกัด ไม่มีใช่ไหมอีมีเยอะมีเยอะครับ
แมว
โอเคครับเดี๋ยว
น้องนนท์บอกว่าถูกใจมากนะครับนอกจาก
ถูกใจมาก
ถูกใจนะคะ
เข็มกลัดกับโปสเตอร์นะครับจะให้ทุกอย่างที่มีในชีวิตไปเลยนะครับบ้านนะ
โอ้โห
<laughs> บ้านรถนะครับ
ฮะ อะไรก็ตาม
ที่ดินพร้อมหนี้สินนะครับ ติดธนาคาร
บ้านพร้อมหนี้สิน
หน้าติดทะเลตลักติดธนาคาร
เอา
ครับ
แมว
โอเคครับคุณเหมียวครับ
เฮ้ย
คุณเหมียวครับ
ค่ะรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
โอ้ครับ
นะครับ อันนี้เดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวติดต่อกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับนะ
ก็ติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจอยู่เสมอนะครับก็อย่าลืมว่ากลุ่มแฟนคลับของน้องนนท์ยินดีที่จะติดตามต่อให้กำลังใจอยู่เสมอเลยนะครับ
ตอนนี้ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พร้อมที่จะเป็นลมใต้ปีกให้น้องนนท์เสมอเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ซึ้งอะ
เป็นว่าวันนี้สุดท้ายเลยดีกว่าให้น้องนนท์ครับฝากให้กับแฟนคลับชาว
ครับ
ชาวสยามสแควร์แล้วก็แฟนคลับ
สยามสแควร์
ให้กับศิลปินทุกท่านแล้วก็ถึงแฟนคลับของน้องนนท์ด้วยนะครับว่าวันนี้มาจัดรายการเป็นยังไงฮะกับหน้าที่ของการเป็นดีเจ
ครับก็ จริงๆต้องขอบคุณครับขอบคุณทาง SOS Radio นะครับขอบคุณพี่ ดี เจ พี ขอบคุณพี่ๆทีมงานอยู่เบื้องหลังทุกท่านด้วยนะครับนี่ถ่ายด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเป็นเกียรติมากๆที่ครั้งหนึ่งได้มาทำอะไรใหม่ๆตรงนี้นะครับแล้วก็
ยินดีครับ
อยากจะบอกเลยว่าวันนี้ยังมือใหม่นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าล่วงเกินยังไงไปขอโทษด้วยครับ
คราวหน้ามาไหม
ก็ คราวหน้ามาไหมเชิญมาผมไปอีก
ชวนอีกมาไหม
เอ้ยเชิญไปผมมาอีก
มาอีก ไปไหนล่ะชวนมาไม่จะ
เอาสิ หน้าตาก็ดีสมองไม่ดีอีกโอ้
ไล่ไป โอ้ยพูดไป
ครับ อ้าวซาวมา
นะครับอ่ะสุดท้ายแล้วครับให้น้องนนท์ฝากผลงานหน่อยตอนนี้ใครที่อยากจะติดตามผลงานของน้องอ่าของน้องนนท์ครับติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ติดตามได้ทางช่องทางไหนก็มีหลายช่องทางมากครับก็เป็นทางเพจก็ได้นะครับแฟนเพจของค่ายผมเองนะครับก็ Facebook นะครับ I am as I am official นะครับหรือจะเป็นทาง Twitter ของของทางค่ายผมนะครับ I am underscore as I am นะครับแล้วก็มี ไอ จี ด้วยอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับกับค่าย I am น้องใหม่ครับฝากตัวไว้ด้วยครับนนทนนท์ครับ
ซิงเกิลต่างๆครับ
ซิงเกิลต่างๆ
ดาวน์โหลดช่องทาง
ครับก็ดาวน์โหลดในหลายๆช่องทางมากมีทั้งเว็บ true music dot com นะครับแล้วก็หรือจะเป็นทาง iTunes แล้วก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วหรือว่าง่ายๆเลยครับยกโทรศัพท์ขึ้นมากดสอง สี่ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงครับ
S O S Special.